ดาดาเดี๋ยว ช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า สามารถกดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
ผมขอแบบว่ายังไงดีอะ ผม เออผม ผมขอวางบล็อกเป็นบล็อกสุดท้ายในเกม Minecraft กันเลยก็ทุกคนโอเคทุกคนผมจะวางบล็อกเป็นบล็อกสุดท้ายแล้วผมจะออกเกมเลยนะทุกคนโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้คิมมันมีถึงวันนี้จริงเหรอวะไอ้เหี้ย
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาไงเพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยเศร้าเลยวะโอ้ยบล็อกสุดท้ายในเกม Minecraft กูคิดไม่ออกเลยว่ากูจะวางบล็อกอะไรสามสองหนึ่งชึบโอเคคิมกูออกแล้วโอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคลิปโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
เฟนคราฟ Official
โอเคครับผมทุกคนครับ วันนี้ผมมาแถลงการปิดช่องใช่ไหมคิมไอ้เหี้ย
เออ
ช่วงนี้แม่งกูเรียนโคตรหนักอ่ะทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะแบบเรียนออนไลน์คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดมากนะผมอาจจะลง วันที่เท่าไหร่อ่ะลงวันที่สิบห้านะครับผมเฮ้ยสิบสี่ดิลงวันที่สิบสี่นะครับ ก็ เนื่องจากผมอ่ะมีงานเยอะมากใช่ไหมคิมไอ้คิมก็เห็นว่าผมไม่ค่อยเข้าดิสใช่ไหม ไม่ค่อยเข้าดิสแล้วก็อีกอย่างไม่มีเวลาตัดคลิปด้วยเพราะว่า
จริง
แบบ ก็พี่นัทก็ไม่ได้ตัดคลิปให้ผมเลยนะครับใช่แล้วก็แบบว่า ติดปัญหาอะไรเยอะแยะนะผมเน็ตก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีผมเลยท้อนิดหน่อยนะทุกคน วิวก็ไม่ดีใช่ไหมคิมช่วงนี้แบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เออวิวตกอืมมันท้อเนอะ
ใช่ ใช่
เข้าใจ
แต่เรื่องหลักก็ผมก็มีพวกพวกติดงานเยอะอะไรนะทุกคนก็อาจจะไม่ไม่ได้ทำคลิปแล้วหรืออาจจะปิดช่องไปเลยก็ได้นะผมเพราะว่ามันเครียดเกินนะครับกับช่องแบบนี้นะผมก็
อืม
ใครที่มาดูยันจบก็ผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูผมจนจบนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะมามาเปิดแบบเป็นทางการไหมมาปิดช่องแบบเป็นทางการนี่ว่ะ เชี่ย
เออ คล้ายๆนะ
อืมเฮียแบบ จากที่ผ่านมาก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาดูผมมันถึงทุกวัน ถ้าไม่มีพวกเฟรนคราฟก็ไม่มีผมในวันนี้ครับก็แบบขอบคุณพี่โจมากครับขอบคุณพี่ไม้แล้วขอบคุณเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับที่ทำให้ผมแบบ สี่หมื่น subscriber นะครับผมอาจจะไปไม่ถึง ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน แล้วนะคนก็ผมจะหยุดทำช่องตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะผมทุกคนก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ แบบว่ายังไงดีอะเฮีย หลังจากคลิปนี้เสร็จผมก็ต้องตัดคลิป คลิปนี้แล้วก็ นั่งทำงานต่อใช่
คลิปดองที่เหลือ
คลิปดองที่เหลือไม่น่ามีแล้วอาจจะคลิปนี้คลิปสุดท้ายเลยก็ได้
อืม อ๋อ
เออใช่ คลิปดองๆก็ไฟล์ก็เสียเลยไม่ค่อยอยากจะอัดแล้วอะแบบท้อแล้วไอ้เหี้ย
อืม
เหี้ยแบบไม่อยากอัดแล้วอะแบบน่าเบื่อแบบ ต้องมาแก้อะไรนักหนาก็ไม่รู้แก้ไฟล์ พอทำเสร็จก็โอ้โห ไม่ค่อยมีเวลาอีกครูก็สั่งงานเยอะเยอะ ก็ทุกคนก็อย่าแบบ
อืม
หัดทำกันบ้านบ้างทุกคนผมก็ทำนะแต่มันมันเยอะเกินนะทุกคนแบบว่าไม่ไหวเลยอะโรงเรียนผมอะใช่
อืม
ก็ เออจะพูดยังไงดีวะคิม ย้อนย้อนอดีตช่องไหมย้อนอดีตช่องไหมเฮียก่อนจะมาเป็นหนึ่งสองศูนย์ทุกคนคน น่าจะดีเนาะ
เออ
ก็ชื่อช่องผมนะครับหนึ่งสองศูนย์เก้าก็จะเป็นแบบว่า
จริงจริง
นี่นะทุกคนผมจะอธิบายเลยปุ๊บ ชึบเดี๋ยวนะต้องเห็นภาพอ่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่ทุกคน เลขหนึ่งกับเลขสองมันมันจะแบบมันจะบีบเข้าใช่ไหมทุกคนมันจะบีบเข้าอย่างนี้ไป มันจะบีบเข้ามาฟึบฟึบ เลขศูนย์เก้ามันก็จะบีบเข้ามาอีกอย่างนี้นะทุกคนแล้วมันจะบรรจบกันตรงตรงนี้พอดีนะทุกคนแบบเหมือนเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางเลยนะทุกคนมันไม่มีความหมายหรอก ใช่ทุกคนมันไม่มีความหมายหรอกผมผมตั้งเล่นๆนะทุกคนมันพิมพ์ง่ายดีทุกคนก็มันก็พิมพ์ง่ายนะทุกคนแต่บางคนก็เรียกช่องชื่อช่องผมผิดว่าหนึ่งสองเก้าศูนย์ หนึ่งสองศูนย์เก้า หนึ่งเก้าสองศูนย์อะไรมากๆก็ไม่รู้ทุกคนก็ชื่อช่องผมชื่อหนึ่งสองศูนย์เก้านะผมชื่อเล่นชื่อฟิล์มอายุสิบหกปีนะผมก็ ทำคลิปเกี่ยวกับ Minecraft นะทุกคนก็ เอ่อผม ผมไม่รู้จะพูดผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วว่าทุกคนแต่แบบว่า มันก็ต้องปิดอะมันก็ถึงคราวที่ต้องปิดแล้วเนาะนี่อ่ะ ขอบคุณมากที่ทำให้ผมเจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้นะผมก็
อืม
แบบว่าไม่รู้ว่าจะทำกลับมาทำอีกเปล่านะทุกคนแต่อาจแบบ อาจจะไม่นะทุกคน อาจจะไม่ได้ทำอีกก็ ไปกดติดตามช่องไอคิมด้วยก็ได้ทุกคนเพื่อนผมเนี่ยอาจจะมีผลงานอะไรมันก็ไปกดติดตามนะผมก็ เออมันมีคลิปน้องกับผมเยอะอะอ้าวหลุดอะ
อ๋อมาอ่ะฮะ
เออมึงหลุดอะไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
เออ
ก็ประมาณว่า ผมจะปิดช่องเลยทุกคนมันเครียดเกินนะแบบโอ้โห อยากให้ทุกคนเม้นว่ารู้สึกยังไงแบบการปิดช่องครั้งนี้นะทุกคนก็แบบว่า ไม่รู้ว่าเพื่อว่าเพื่อไม่มีช่องผมในอยู่ใน YouTube อยู่ใน YouTube แล้วทุกคน คือแบบโอ้ยเศร้าว่ะเหี้ย แต่กูก็อยากทำต่อเลยแต่มันไม่ไหวว่ะ
มึงจะมึงจะปิดแบบถาวรเลยดิ
เออมันจะปิดแบบถาวรเลย ตังจ้างคนอื่นทำตัดต่อกูก็ไม่มีแล้วอะไอ้เหี้ยแบบไม่มีตังอะคนดูไม่มีอะก็เลยไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
อืม คอมมันก็ไม่ได้จะจะโหดเนาะอืม
ใช่คอมกูก็ใช้มาโอ้โหนานแล้วอะ จอก็ใช้มาประมาณสิบปีแล้วจอคอมกูเนี่ยสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
กี่ปีอ่ะอืม
ตั้งแต่คอมสมัยแรกว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
มันก็ยังไงอะ มันก็เริ่มจะเสื่อมเสื่อมนะทุกคนก็จอก็ร้อนๆนะทุกคนก็ แต่ไม่เป็นไรหรอกทุกคนผมจะปิดช่องอยู่แล้วผมไม่ต้องมาเล่นคอมอย่างนี้แล้วทุกคนก็ หลังจากนี้ก็ต้องเคลียร์งานต่อนะทุกคน ชึบชึบขอบคุณมากครับที่ดูจนถึงทุกวันนี้นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครดูยันจบหรือเปล่าแล้วก็ขอบคุณมากนะทุกคนก็ เอ่อยังไงต่อดีว่า ผมจะพูดพยายามพูดให้มันถึงสิบนาทีแล้วกันทุกคนเพราะว่า เพราะว่ายังไงมันมันสำคัญนะทุกคนมันสำคัญต้องให้มันเป็นงานเนี่ยทุกคนถ้าเกิดคลิปแรกขออภัยด้วยครับ ผมจะไม่อะไรนะทุกคนคลิปเนี้ยคลิปเนี้ย ก็ เอ่อ มีใครอยากให้ผมทำอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหมทุกคนลองพิมพ์มาดูนะทุกคน ก็จากทุกวันนี้ก็จะไม่มีผมแล้วทุกคนโอ้โห ไม่รู้ว่าจะมีใครเศร้ากับผมไหมแต่ผมโคตรเศร้าเลยที่ต้องทิ้งคนดูไป
อืม จริง
ฮ่า ไอ้เหี้ย เน็ตกูก็กากไอ้เหี้ย ไม่ไหวเลยวะ
เออ
กูควรทำยังไงดีอะ หรือว่าจะให้คิมสืบสานช่องผมต่อดีวะไม่เอาดีกว่า ช่องกูไปหม้อสาวอีกไอ้เหี้ย
อ้าวกูไม่ถึงขนาดนั้น
เราช่องกูไปหม้อสาวเนี่ยอ๋อเหี้ยยังไม่ถึง ขนาดนั้น
no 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 no
อ๋อ ที่ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องไอ้คิมนะครับผมไอ้คิมก็ก็ ผมจะสร้างบ้านเป็นหลังสุดท้ายใน Minecraft แล้วกันทุกคนผมอาจจะเลิกเล่น Minecraft เลยนะทุกคนบ้านหลังสุดท้ายวะไอ้คิมเฮียมันคิดไงวะ
โอ้
โอ้โหเฮีย
ต้องอลังมากแน่
เศร้าวะเฮียไม่อลังหรอก
ไอฟิล์มไอฟิล์ม
ฮะ
เดี๋ยวกูไปเรียกเอกมาคุยด้วยนะ
ได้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 ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยเออพร้อมหน้าพร้อมตาสักหน่อยวะไอ้เหี้ยอ่ะ
โอเคโอเค เออ
ได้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  ชึบชึบ โอเคทุกคนไอ้คิมมันไปหาเอกไว้ทุกคนก็ผมก็คุยกับคนดูกันแล้วกันก็ สำหรับคลิปนี้ผมจะโอ้โหผมต้องได้วางบล็อกสุดท้ายใน Minecraft แล้วทุกคน มันเศร้านะทุกคนบล็อกสุดท้ายใน Minecraft อะเอ้ยไอเอกมาแล้วเหรอ
อ่ามีอะไรมา
ไอ้เหี้ยกูกูว่ากูจะปิดช่องไว้เหี้ยกูแม่งไม่ไหวเออ
อ่ะ
โคตรท้อเลยเหี้ยแม่งมัน
ปิดละ ทำไมวะ
งานมันเยอะเกินเว้ยกูที่กูนอนปิดกูอัดคลิปอยู่เนี่ยตอนเนี้ยอัดคลิปบอกคนดูไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอองานออนไลน์โคตรเยอะไอ้เหี้ยแล้วแม่งแบบโอ้โหหยุดสุดยอดละยุคโควิดงานออนไลน์โคตรเยอะอะ
อืม
มึงก็เยอะใช่ไหมล่ะก็เห็นมึงทำอยู่
เนี่ย เจ๋ง
ไอ้เหี้ยไม่ไหวเลยทุกคนไม่ต้องไปไม่ต้องไปโทษครูนะทุกคน
อืม
มันมันเยอะมันเยอะจริงทุกคนมันสะสมด้วย
มัน
เชี่ย
เออ
สะสมเนี่ย
ใช่เยอะมากอะทุกคนก็ ผมจะได้วางบล็อกเป็นบล็อกสุดท้ายใน Minecraft เลยทุกคนตอนนี้ผมอัดมากี่ชั่วโมงแล้วอัดมาสิบแปดนาทีทุกคน เฮ้ยไอ้เหี้ย เออไปกดติดตามช่อง
โอ้โห
เออ
เอกก็ได้นะทุกคนเผื่ออาจจะมีแบบ ผมอาจจะไปแจมในคลิปมันว่าคลิปคลิปไหนก็สามารถไปดูนะผมถ้าคนคนดูอยากดูผมนะทุกคนแต่ช่องหนึ่งศูนย์เก้าอาจจะไม่มีอีกแล้วนะทุกคน เฮ้ย
อ่ะจริงดิ
เศร้า
จริงกูปิดจริงเนี่ย
โอ้
เฮีย
ต้องออกดัง
ไม่มันมันก็มันก็ดีอยู่แล้วมันก็มีคนดูอะไอ้เหี้ยแต่แบบ แต่ทำไงได้มันไม่มีเวลาตัดต่ออะไรแล้วอะไอ้เหี้ย
ๆอืม
อีกอย่างมันก็แบบ เครียดหลายอย่างอะไม่รู้จะทำคลิปอะไรด้วยใช่
อืม
เออไอ้เหี้ย เฮ้ย ดูดิทุกคนบล็อกไหนจะเป็นบล็อกสุดท้าย ของเกม Minecraft ของผมจะหยุดเล่น Minecraft เลยนะเว้ยแล้วเว้ยเหี้ยถ้าชวนเล่น Minecraft กูไม่เล่นแล้วนะ
โอ้จบละ
จบละ
ไอ้เหี้ยอาจจะไม่เห็นชื่อกูใน Minecraft อีกต่อไป ตลอดกาลและนานเทินไอ้เหี้ย
โอ้เศร้าเลยไอดีหนึ่งสองศูนย์เก้า
ใช่ทุกคนมันจะไม่มีหนึ่งสองศูนย์เก้าอีกแล้วทุกคนพิมพ์ save หนึ่งสองศูนย์เก้าครับจะไม่ได้เศร้าทุกคนไม่ต้องเศร้าเลยแหละ เฮ้ย ชึบโหจะหมดคืนกูสร้างว่ามันถึงตอนถึงตอนคืนแล้วเหรอวะไอ้คิมไอ้เหี้ย ชึบ
จริง
ประตูบ้านก็ไม่มีทุกคน เฮ้ยก็ หลังจากต่อจากนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วทุกคนก็จะเป็นแบบว่า ไม่รู้ในอนาคตจะทำต่อไหมทุกคนอาจจะพูดวกวนๆนะทุกคนก็ อย่าลืมติดตามช่องเพื่อนพวกผมด้วยนะครับใช่แล้วอาจจะมีช่องผมแล้วเครือเฟนครับทุกคนก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยช่องผมมาถึงทุกวันนี้นะทุกคนก็ขอบคุณมากครับก็พี่ไม้โจ้นะทุกคน เป็นพี่สุดที่รักสุดที่ love นะครับผมไม่ไม่เหลืองนะไม่เหลืองคลิปนี้ไม่เหลืองครับ ใช่ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอแบบว่ายังไงดีอะ
ไม่มีแล้ว
ผม เออผม ผมขอวางบล็อกเป็นบล็อกสุดท้ายในเกม Minecraft กันเลยก็ทุกคน โอเคทุกคนผมจะวางบล็อกเป็นบล็อกสุดท้ายแล้วผมจะออกเกมนะทุกคนโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้คิมมันมีถึงวันนี้จริงเหรอวะ
เออ
ไอ้เหี้ย
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาไงเพื่อน
โอ้โหเหี้ยเศร้าเลยวะ โอ้ยบล็อกสุดท้ายในเกม Minecraft กูคิดไม่ออกเลยว่ากูจะวางบล็อกอะไร แม่ง
เออ
ต่างบล็อกต่างมีคุณค่ากับกูไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยคิดถึงคิดถึงบล็อกเพชรอะโอ้
เออ
เฮ้ยเอาเป็นอะไรดีอะ เอาเป็นบล็อกที่ผม
คุณค่าทางจิตใจ
อืมเอาเป็นบล็อกที่ผมชอบดีกว่าไหมทุกคนผมชอบบล็อกอะไรอะ เออผมชอบบล็อกไม้นะทุกคนเพราะว่าไม้มันทำให้เราแบบ ไปทำอะไรอุปกรณ์อะไรต่างๆได้ทุกคนผมชอบบล็อกไม้ทุกคนโอเค ผมวางบล็อกแล้วทุกคนผมขอขุดบล็อกไปขั้นสุดท้ายเหมือนกันทุกคนสามสองหนึ่งชึบโอเคคลิปกูออกแล้วโอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคลิปโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย คนดูโดนหลอกแล้วแม่ฝากดูคลิป <laughs> เออเออไม่จบคลิปแล้วครับแกล้งแกล้งคนดูครับโอเคครับบ๊ายบายครับจุ๊บ <laughs>
<chuckles>